สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เป็นทริปที่3นะครับ คันแรกที่ออกมาก็คือเบอร์39นะครับสมโพธยุดยิ่งนะครับ จากทีมคนมีหนามนะครับส่วนคนที่เป็นท่านที่เป็น co-driver ก็คือสมบูรณ์เห็นงามนะครับ มาถึงบ่อแรกก็เจอกันเลยนะครับ winch กันเลยครับเป็นเช้าวันเสาร์ นะเป็น SS แรกของวันเสาร์เลยนะครับก็ ในขนาดคันแรกนะฮะเขาก็เตรียม winch เลยครับ สร้างกัน วันนั้นเลยฮะวันนั้นผมก็อยู่ในสนามเนี่ยนะก็สร้างกันวันนั้นเลยนะครับคือนักแข่งเนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า SS แต่ละ S เนี่ยคืออยู่ที่ไหน ก็สร้างกันตอนนั้นปักริบบิ้นกันตอนนั้นเลยครับแล้วก็วินขึ้นไปแล้วก็ถึงจุดเส้นชัยไปเรียบร้อยครับสำหรับสมโพธยวดยิ่งครับ มาชมกันต่อเลยครับสำหรับเบอร์34ประภัสสรสุวรรณรัตน์นะครับ จากทีมเมืองนองแร่ง ARB นะครับ ก็วิ่งจุดสตาร์ทมา มนต์เสน่ห์ของรถการ์ตูนหรือว่ารุ่น Open เนี่ยนะครับก็คือ มันดูแล้วเร้าใจนะครับดูนะฮะการ ขึ้นเนินการเข้าโค้งเนี่ยของเขาจะค่อนข้างจะคล่องตัวและรวดเร็วฮะเร้าใจผู้ชมก็จะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ แต่ท้ายสุดก็ยังวินอยู่ดีนะครับก็ต้องใช้สลิงนะครับดึงขึ้นไปนะครับสำหรับเบอร์34ก็ วิ่งถึงจุดสตาร์ทเรียบร้อยครับ เบอร์ 28 นี่มาเร็วทีเดียวครับมาเสียงนี่ปื๊ดป๊าดมาเลยนะครับสำหรับเบอร์ 28 อภิเดชชูประดิษฐ์นะครับจากทีม ARB เต็นร่วมน้ำใจนะครับก็ โค้งบรึงแบบมือสะบัดฟ้าบนะแล้วโค้งซ้ายเรียบร้อยก็ต้องโค้งขวาต่อครับสะบัดฟ้าบเข้าไหมครับ แม่ก็ยังสะดุดนิดนึงแต่ก็ยังไม่ช้านะครับแล้วก็หักเบงมือซ้ายสะบัดเข้าบ่อเพื่อจะวินนะครับแต่ก็ล้นไปนิดนึงครับก็ถอยไปตั้งหลักนิดนึงแล้วก็ตั้งให้ตรงนะครับแล้วก็ เป็นยังไงอ้าวเป็นยังไงไม่รอนะเอาสู้เลยครับโอ้โหอ้าวขึ้นไปแล้วครับไม่น่าเชื่อแล้วครับเป็นคันแรกครับที่ไม่ได้ใช้วินและขึ้นไปได้ด้วยอย่างสวยงามจริงๆครับคราวนี้ก็จะเป็นต้นแบบให้คันอื่นแล้วล่ะครับผม อ้าวมาถึงรถเจ้าภาพแล้วครับสำหรับเบอร์ 25 ชัยรัตน์คำพึ่งนะครับจากทีมเปโตนัสบิ๊กฟุตศรีราชาออฟโรดนะครับซันคลีนนะครับ ก็ แม่ชัยรัตน์นี่คำพึ่งเป็นนักแข่งการ์ตูนระดับต้นๆของเมืองไทยแล้วครับแล้วก็เห็นต้นแบบแล้วด้วยเอาสู้เลยครับปั่นกระแทกทีเดียวขึ้นไปเลยครับ เรียบร้อยครับแม่คันที่ก่อนหน้านี้มันเสียดายเลยครับไม่น่าเลยรู้อย่างนี้น่าจะรองก่อนนะ เบอร์ 27 ครับ อภิชาติศรีพดุงนะครับ จากทีมเก่งโคราชออฟโรดเปียกระยองนะครับ คันนี้ก็แชมป์ภาคอีสานมาครับ นับว่าเป็น นักแข่งรถการ์ตูนมีฝีมือจากภาคอีสานทีเดียวครับ ดูฮะดูลีลาการสะบัด แต่ก็สะดุดตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงขวา ดึงเข้าขวาตรงนี้มันจะมีหลุมดักทางซ้าย ซึ่ง ดึงเบรกมือเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้จังหวะจริงๆจะไม่เข้าฮะไม่เข้าง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนกันหมดครับ ตอนนี้หลังจากนั้นก็มีการ ไม่ใช้วินแล้วครับ ก็ กระโดดแล้วก็กดกระทืบขึ้นไปเลยฮะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับเบอร์ 29 คันนี้นะครับศิรวิทย์มุริจากทีม PTT เปียกระยองนี่ก็เป็นคนที่ นักแข่งฝีมือดีอีกท่านนะฮะที่ฝีเท้าหนักทีเดียวฮะเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างแรงมากคันนี้ถ้าได้ดูในสนามนี่โอ้โหจะเสียงจะดีกว่าในวิดีโอเยอะเลยครับ ก็ดึงเบรกมือสะบัดเข้าบ่อก็เหมือนทุกคันครับ พอตรงทิ่มได้ก็กดคันเร่งขึ้นไปเลยครับ เอาติดอีกหน่อยไหมมาหลุมตอนนี้เริ่มที่จะลึกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับคันหลังๆนี่จะเริ่มเหนื่อยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ แต่ก็ยังพอขึ้นได้ครับในคันต่อไปเดี๋ยวค่อยดูครับว่าจะยากแค่ไหน เบอร์ 35 ครับปวิทย์จันทร์พฤกษาจากทีม ARB นะครับ ก็ มาเร็วอีกคันหนึ่ง หัวลายครับคันนี้หัวลายเหมือนคันของ มูริเหมือนกันครับ ก็สะบัดซ้ายเสร็จก็สะบัดขวาสะดุดไหม สวยครับเข้าได้สวยครับสะบัดเข้าขวาแล้วก็สะบัดซ้าย ก็สวยอีกฮะใช้ได้เลยครับไม่สะดุดเลยครับแล้วก็กระโดดลงบ่อไปเลยครับ แล้วก็ปั่นเข้าไปครับ เต็มเหนียวครับมาแล้วก็กดคันเร่งเข้าจุด finish เรียบร้อยครับ เบอร์ 30 ครับ สุพจน์โสพลวิวัฒน์กุลนะครับ นักแข่งตุ้ยนุ้ยครับอ๋องฮะชื่อเล่นชื่ออ๋อง อันนี้ชื่อนี้จะคุ้นมากครับ เพราะว่า รถโทษนะคนขับนี่จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ คือความตุ้ยนุ้ยความน่ารักนี่นะครับ นะฮะดูจะไม่พลิ้วครับพลิ้วครับดูจะไม่ถึงแม้จะตุ้ยนุ้ยแต่ว่าการเข้าโค้งสะบัดซ้ายสะบัดขวานี่ใช้ได้เลยทีเดียวครับนะฮะดูจะไม่สะดุดแล้วก็กระโดดลงบ่อไปเลยครับ ปั่นเหมือนคนอื่นครับปั่นครับปั่นมาอ่ะอ้าว เรียบร้อยครับ เอ๊ะหนักอะไรนะครับติดแล้วครับเรียบร้อยครับคันนี้เป็นปีกนกด้วยครับ ต้องวินแล้วละครับ บ่อหลังๆนี่นะครับ ก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วบ่อเนี่ยเพราะว่า คันก่อนหน้าเนี่ยครับก็มาขุดเอาไว้นะครับ เพราะนั้นคันหลังๆเนี่ยนะครับ ต่อจากเบอร์ 30 คุณสุพจน์เนี่ยนะครับ หรืออ๋องเนี่ยนะครับ ก็คงจะลำบากแล้วละครับ ดูเสียความตุ้ยนุ้ยน่ารักครับคนนี้เป็นนักแข่งน่ารักทีเดียวครับ มีมิตรไมตรีกับเพื่อนทุกคนนะฮะเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนนักแข่งด้วยกันนะครับ หลังจากวินขึ้นไปก็กดคันเร่งเข้าจุด finish ครับผม เสื้อสีชมพูแบบนี้คุ้นๆครับเจอบ่อยครับสำหรับ เสื้อสีชมพูนี่จะเป็นเบอร์เอกลักษณ์จะเป็นใครไม่ได้นอกจากเบอร์ 22 ครับคุณฤทธิชัยทวัชชัยไพศาลนะครับ จากทีมจิวเล็กกาฬสินธุ์นะครับ ขอนแก่นออฟโรดครับสะบัดขวาเลยครับแล้วก็ตามโดยสะบัดซ้าย เข้าบ่อแล้วครับโดดลงมาได้ดูสิติดไหมครับติดไหมฮะกดเต็มเหนียวครับไม่เหลือครับสำหรับจิวเล็กครับแขวนเรียบร้อยครับสังเกตที่ล้อครับก็จะหมุนแบบเบาๆเหมือนกับไม่ได้จับกระดินเลยครับแบบนั้นนะแสดงว่า เพลาแขวนแน่นอนแล้วครับแบบนี้วินลูกเดียวครับนี่ครับคุณอัตพลแสงเจริญนะครับ ก็มาดึงเชือกสลิงไปเกี่ยวแล้วก็วินขึ้นไปครับก็ผ่านไปเรียบร้อยครับก็ถือว่าวินด้วยอะไรด้วยนี่ก็ถือว่ายังไม่ช้านะครับ ก็วินเสร็จก็กดคันเร่งเข้าจุด finish ครับเรียบร้อยครับหมดไปสำหรับคลิปที่3ติดตามสำหรับคลิปที่4ต่อไปครับ